โอ้ ตื่นมาละหาเปิด บ่เอาลูกบ่เอา มันแข็งนะ เห็นอยู่น่ะ ไฟดับมันละลายน่ะ พุ้น เบิ่งแน่น้ำ อากาศหนาวแฮง <laughs> จนเป็นน้ำแข็งพี่น้องเบิ่งแน่ หนาวแฮงแล้ว ย่างเข้าตู้เย็น ได้หยังกินน่ะ ป้า ปี้ มาปี้ กัดอยู่ไส งูเขียวกัดบ่ซิน โดย กัดอีหลีบ่ แบ้ไปเข้าฮั้วนี่ไสนะ มาเบิ่งดูแบ้เข้าสวนนี่ โอ้ ย่างไปแล้ว เบิ่งข้าวโพดก่อน ใหญ่ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ บ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วบ่ได้เข้ามา นี่ต้นมัน พุ้น ต้นบักใหญ่ ต้นนี้ยังส่ำนี่เด้อ นั่นน่ะ <laughs> ต้นขึ้นผู้เดียวนี่แฮงใหญ่ โตขึ้นหลายต้นแล้วมันสิบ่ใหญ่บ่ ว่าจั่งใด ผู้เดียวแล้วมันบ่อยากพุ่นอยากพุยบ่ นะ งาม นี่มันขึ้นเพียงหัวเข่าเพียงนมนี่ก็ห้อย แฮงก็งามแล้ว อันนี้มันยังน้อยเด้ ยังน้อยอยู่ มันไฮ่หนึ่งเลยมัน เป็นแตง แตงก็เริ่มสิได้สักค้างแล้วนี่ เริ่มสิได้ใส่ค้างแล้ว ໂອ້ ໃຫຍ່ເລີຍ ໃຫຍ່ກຸລູກຸລູຂຶ້ນ. ນີ້ຈະເປັນຖົ່ວ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຖົ່ວພຸ່ມຫຼືຖົ່ວຝັກຍາວນະ ຍັງບໍ່ຮູ້ ເຮົາບໍ່ເຫັນພັນໂຕລຸງປູກ. ເບ້ຍໝາກລິນ ວ່າຊິຫົດສວນ ໄຜກໍບໍ່ທັนมา สวนครัวทางนั้น ตอบแสงแดด ພີ້ ໂຕເບ້ຍໃຫຍ່ ເບ້ຍໃຫຍ່ອັນນີ້ ຝຸ່ນຂີ້ໝູເນາະ ຝຸ່ນກະເບ້ຍໝາກອຶ. ເຫຼືອ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຍັງສີ່ໄຮ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ປູກ ກະນະປູກເບິດ ແຕ່ບາງໄຮ່ກະເຕັມ ໄຮ່ໂຕນີ້ເຕັມເນາະ ໄຮ່ໂຕນີ້ກະເຕັມ ເຕັມ ໄຮ່ໂຕນີ້ປູກເຄິ່ງໜຶ່ງ ປູກໝາກແຕງ. ຊຸມນີ້ງາມ. ຖົ່ວດິນ. ມັນນີ້ປູກງ່າຍທີ່ສຸດ ມັນຕິດແລ້ວກະຢ່າ ບໍ່ໄດ້ຫົດເນາະ ເຫິງໆຈັ່ງຫົດເທື່ອໜຶ່ງ. ຖ້າມັນຂຶ້ນວິດ ອັນນັ້ນມັນກໍຊິງາມ ອັນນີ້ມັນຫາກັນປະແຈະປະຈະເນາະ. ເຈົ້າເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຫຍັງນັ້ນເອີຍ? ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງນະ? ຢ່າໂຍນເດີ້ຍຸ ມັນເຂົ້າຫົວເຈົ້າໄດ໋ ຂ້ອຍສາຫົວໃຫ້ໂລດແຫຼະ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ລູບຄຳກ່ອນເລີຍ ນີ້ <laughs> ເມຍຊິເມືອກໍບໍ່ໃຫ້ເມືອ ເອົາລົງໄປ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ.
ดึงลงหน่อยค่ะ ส่งหน่อย ถ้าบังก่อน บังก่อน ดึงลงหน่อยค่ะ ส่งนั่น เอา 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 หึ หึ อย่าโยนเลยนั่น ไผน่ะ ไผของใดนี่ ไผของสะบักหำ พ่อจะได้หั่นน่ะ พ่อจะได้ห้องใส่ พ่อจะได้ พ่อใหญ่พาม พ่อใหญ่พาม เอา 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 หึ หอยอยู่ไส 10 บาท หอยอยู่ไส หึ น้ำหมอกตกแฮงแฮงมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย เป็นตาสีแดดแฮง ยังสิเอาหอยไปขายบ่ เนาะ อาบินไปขาย 10 บาท โอเค ขายให้ไผลูก ขายให้ออน ออนสิซื้ออยู่บ่ 10 บาทก็มีกัน ออนเอ้ย ออนเอ้ย ก่อนสิเอาดินไปขายให้เด้อ เอาบ่นี่ ออนเอาอยู่บ่
เอามาหมดบ่
หืม
หาเกมบ่แม่
โดย
แม่เอา เขาเลยไปได้ดัน
เฮ็ดไปได้แนวใด
เขาเลยไปได้แม่ดัน เลยไปได้แม่ดัน
แหน่ มันทำกระพือออกนั่นนี่แล้วก็ฮุบใส่ เอ้า ไป ไป โอ้ย บางอย่างนี่เบิ่ง ข้อยเก็บบางอย่างให้ก่อน ฮะ ไปขายให้ไผ ฮะ มาทำเสียไปไส
เอาไทยเสีย
น่ะ มีแต่ไปเอาดินมาเล่น เอ้า โตล้มก็เฮ็ดกะตีล้ม เย็นยามมื้อเช้าน่ะ บัดสวยมาแล้วแดดฮ้อน ข้างนะ เขียวๆนะ มีแต่ใบกะเพราพี่น้อง มีแต่ใบผักอีตู่ไทย เล่นผู้เดียว บุ